อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่ห้า ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะเล่มหนึ่ง กัณฑ์ที่สี่สิบหกคัมภีร์ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะว่าด้วยคาถาที่สี่ที่ห้าแห่งติโรกุตตกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังโวยาตินังโหตุสุขิตาโหนติยาตโย เตจะตถะสมาคันตุวา ยาติเปตาสมาคตาปหุเต อนาปานมหิสกจังอนุโมทะเร จิรังชีวันตุโน ยาติเยสังเหตุลภามหเส ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระไตรปิฎกเทศนามหาวิถารนัยไตรภาคในคัมภีร์ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะกัณฑ์ที่สี่สิบหกว่าด้วยติโรกุตตคาถาที่สี่ที่ห้า อันกล่าวด้วยคำที่พวกเปรตอนุโมทนาต่อทานที่พวกญาติมิตรอุทิศให้ ตามวาระพระบาลีและอรรถกถากับธรรมอธิบาย เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตามควรแก่เวลาตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้นั้นว่า ขอทานนี้จงมีแก่พวกญาติของเรา ขอพวกญาติจงมีความสุข พวกเปรตที่เป็นญาติเหล่านั้นพากันมาประชุมแล้ว เมื่อข้าวและน้ำเป็นอันมากที่ญาติมิตรอุทิศให้อยู่ก็พากันอนุโมทนาว่า ขอพวกญาติของเราที่ทำให้พวกเราได้ความสุขนี้จงมีชีวิตยืนนานเถิด พวกญาติของเราได้กระทำการบูชาแล้วพวกญาติของเราที่เป็นผู้ให้ก็ไม่ไร้ผลดังนี้ที่เนื้อความในพระบาลีเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถาตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงวิธีที่ให้ทานแก่เปรตเหล่านั้น จึงตรัสกึ่งคาถาที่สี่ว่าอิทังโวยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย ผู้ให้ทานต้องเปล่งวาจาว่าขอทานนี้จงมีแก่พวกญาติของเราทั้งหลาย ขอพวกญาติของเราทั้งหลายจงมีความสุขดังนี้ตัทธะอิทันติ ไทยธรรมนิทัศนังในคำเหล่านั้นคำว่านี้เป็นคำชี้ถึงไทยธรรม คือชี้ถึงของที่ให้ทานหมายความว่าคำว่าอิทังซึ่งแปลว่านี้ในกึ่งเบื้องต้นแห่งคาถาที่สี่นั้น เล็งเอาของที่บริจาคทานคำว่าโวเป็นแต่เพียงนิบาตเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นฉัตรถีวิภัตติ คือไม่ได้แปลว่าแห่งท่านทั้งหลายแห่งขอแห่งท่านทั้งหลาย คำว่า จงมีแก่พวกญาติทั้งหลายนั้น หมายถึง พวกญาติที่เกิดในเปรตวิสัย คำว่าขอพวกญาติจงมีความสุขคือขอพวกญาติที่เกิดในเปรตวิสัยเหล่านั้น จงมีความสุขด้วยผลแห่งทานอันนี้ เอวังภควาเยนะปการเรนะปฏิวิสยุปปนัง บุคคลควรให้ทานเพื่อพวกญาติที่เกิดในเปรตวิสัยด้วยประการใด เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงประการนั้นจึงได้ตรัสว่าอิทังโว ยาตินังโหตุ สุขิตาโหติยาตโย ที่แปลไว้ว่าขอสิ่งนี้จงมีแก่ญาติทั้งหลายขอญาติทั้งหลายจงมีความสุขดังนี้ เมื่อกล่าวว่าของสิ่งนี้จงมีแก่ญาติทั้งหลายดังนี้ก็ตาม แต่กรรมที่ผู้อื่นกระทำย่อมไม่ให้ผลแก่ผู้อื่น ของที่ให้เจาะจงอย่างนั้นย่อมเป็นปัจจัยแห่งกุศลกรรม สำหรับหมู่ญาติทั้งหลายเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลให้ของนั้นแก่เปรตเหล่านั้น ด้วยประการนั้นของนั้นจึงเป็นกุศลกรรมทำให้เกิดผลในขณะนั้น เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงที่เขาอุทิศให้นั้น จึงได้ตรัสกึ่งเบื้องปลายแห่งคาถาที่สี่ว่าเตจะตถะสมาคันตวา ยาติเปตาสมาคตากับกึ่งเบื้องต้นแห่งคาถาที่ห้าว่า ปหุเต อนาปานามหิสกจังอนุโมทเร ซึ่งแปลว่าเปรตที่เป็นญาติเหล่านั้นพากันมาประชุมพร้อมกันแล้ว เมื่อข้าวและน้ำเป็นอันมากที่พวกญาติอุทิศให้อยู่ก็อนุโมทนาโดยเคารพดังนี้ เตสังอัตโถเตยาติเปตาเนื้อความเบื้องปลายแห่งคาถาที่สี่และเบื้องต้นแห่งคาถาที่ห้า ที่ได้ยกขึ้นแปลไว้แล้วนั้นว่าพวกเปรตที่เป็นญาติเหล่านั้นได้มาประชุมกันในที่พวกญาติให้ทาน ด้วยเหตุว่าพวกญาติของเราจะอุทิศให้แก่พวกเรา เมื่อพวกญาติอุทิศข้าวน้ำเป็นอันมากก็แก่ตนก็อนุโมทนาคือมีปีติสมนัสว่า ขอทานอันนี้จงทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่พวกเราดังนี้ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะแสดงจะทรงแสดงอาการที่พวกเปรตผู้ได้เสวยผลแห่งกรรมที่เกิดขึ้นและอาศัยพวกญาติ จึงได้ตรัสว่าจิลังชีวันตุโน ยาติเยสังเหตุลภามหาเส พวกเราได้รับความสุขเพราะญาติเหล่าใดพวกญาติเหล่านั้นจงมีชีวิตยืนนานเถิด กับกึ่งเบื้องต้นแห่งคาถาที่หกซึ่งจะยกมาแสดงในการต่อไปข้างหน้าดังนี้ มีคำอธิบายว่าเมื่อพวกเปรตเหล่านั้นจะอวดอ้างซึ่งสมบัติที่ตนได้ในขณะนั้นจึงได้กล่าวขึ้นว่า พวกเราได้ความสุขนี้เพราะพวกญาติเหล่าใดขอพวกญาติเหล่านั้นจงมีชีวิตยืนนานเถิดดังนี้ ของดอรรถกถาตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนจะได้เก็บเนื้อความทั้งพระบาลีและอรรถกถาที่แสดงมา แล้วนี้มาแสดงซ้ำอีกเพื่อให้เป็นที่เข้าใจดีตามวิธีธรรมอธิบาย แล้วจึงจักบรรยายตามอรรถกถาต่อไปในภายหลัง กล่าวคือคำว่าอิทังโวยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยที่แปลไว้ว่า ขอสิ่งนี้จงมีแก่พวกญาติขอพวกญาติจงมีความสุขดังนี้นั้นเป็นคำของพวกญาติที่แบ่งส่วนบุญให้แก่พวกญาติที่ตายไปแล้ว อธิบายว่าผู้ที่ให้ทานเพื่อจะอุทิศผลให้แก่พวกญาติที่ตายไปแล้วนั้น ต้องเปล่งวาจาอย่างนี้จึงจะเป็นอันอุทิศผลให้แก่พวกญาติที่ตายไป คือเป็นเหตุให้พวกญาติที่ตายไปได้รับอนุโมทนาคือพลอยยินดี เมื่อพวกญาติที่ตายไปเกิดในกำเนิดเปรตวิสัยนั้นได้พลอยยินดีด้วยแล้วก็ทำให้เขาได้รับผลในทันใด แต่ไม่ใช่ว่าพวกญาติที่เกิดในเปรตวิสัยนั้นจะได้ของที่บุคคลให้ทานนั้นก็หาไม่ ส่วนของที่บุคคลให้ทานนั้นก็ตกอยู่กับผู้รับคือพระภิกษุสงฆ์เท่านั้น ส่วนผลที่พวกเปรตได้รับนั้นคือผลแห่งทานอันเป็นเหตุให้พวกเปรตได้อนุโมทนานั้นต่างหาก คือพวกเปรตได้อนุโมทนาต่อทานนั้นแล้วก็จัดว่าพวกเปรตได้ทำบุญไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งจัดว่าเป็นอนุโมทนามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาได้ใจความอีกชั้นหนึ่งว่า พวกเปรตนั้นได้รับผลแห่งการอนุโมทนาต่อทานที่พวกญาติทำอุทิศให้เท่านั้นไม่ใช่ได้บริโภคทานที่พวกญาติให้นั้นโดยตรงดังนี้ คำว่าเตจะตถะสมาคันตวายาติเปตา ที่แปลว่าพวกเปรตที่เป็นญาติเหล่านั้นได้มาประชุมพร้อมกันแล้วเมื่อพวกเปรตให้ทานข้าวและน้ำเป็นอันมาก ก็อนุโมทนาโดยเคารพนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงให้เห็นว่า อาพวกเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั้นหรือพวกเปรตที่เป็นญาติของบุคคลอื่นเมื่อทราบว่าญาติของตนจักได้ จักให้ทานเพื่อส่งผลให้แก่ตนแล้ว ก็มาประชุมกันอยู่ในที่พวกญาติจะให้ทานนั้นเมื่อพวกญาติให้ทานแล้วก็พากันอนุโมทนาโดยเคารพแล้วก็ได้ผลแห่งการอนุโมทนา คือทิพยสุขสมบัติในขณะนั้นเมื่อได้รับผลแห่งการอนุโมทนาที่เนื่องมาจากทาน อันพวกญาติอุทิศให้ดังนั้นแล้วจึงให้พรแก่พวกญาติว่า ทีรังชีวันตุโนยาติเยสังเฮตุรภามหาเสดังแปลว่า พวกเราได้ความสุขอันนี้เพราะญาติเหล่าใดขอญาติเหล่านั้นจงมีชีวิตยืนนานเถิดดังนี้ เปตานันหิอัตโนอนุโมทเนนะทายกานัง ตอนนี้ไป ว่าตามเนื้อความในอรรถกถาว่าทักขิณาทานย่อมให้เกิดผลแก่พวกเปรตในทันใดนั้นด้วยองค์สาม คือการที่พวกเปรตอนุโมทนายินดีหนึ่งการที่ผู้ให้ทานเปล่งวาจาอุทิศให้หนึ่งผู้รับทานนั้นเป็นผู้ทรงศีลาธิคุณหนึ่ง ในองค์สามนั้นพวกผู้ให้เป็นเหตุพิเศษเพราะฉะนั้นพวกเปรตที่ได้รับทิพยสมบัตินั้นจึงกล่าวขึ้นว่า พวกญาติของเราได้กระทำการบูชาแล้วเขาก็ไม่ไร้ผลคือเขาเองก็ได้ผลแห่งทานที่เขาบริจาคด้วย มีคำสอบถามขึ้นมาในที่นี้ว่าพวกญาติที่เกิดในเปรตวิสัยเท่านั้นหรือได้รับผลแห่งทาน หรือพวกอื่นก็ได้รับเหมือนกันมีคำแก้ไขว่าข้อนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแก้คำทูลถามของชานุสโสนีพราหมณ์แล้ว ไม่จำเป็นที่พวกเราจะแก้ไข วุตันเจตัง มยมัสสุโคตมะพรามนา ข้อนี้มีปรากฏมาในชานุสโสนิสูตรว่า ชานุสโสนีพราหมณ์ได้ไปทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้ประเสริฐพวกข้าพระองค์ผู้เป็นพราหมณ์ย่อมให้ทานตามความเชื่อถือ แล้วเปล่งวาจาว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่พวกญาติสาโรหิตที่ตายไปแล้วเถิด ขอพวกญาติสาโรหิตที่ตายไปแล้วจงบริโภคทานนี้เถิดดังนี้ ข้าพระองค์ขอทูลถามว่าทานนั้นจะสำเร็จแก่พวกญาติสาโรหิตที่ตายไปแล้วหรือไม่ พวกญาติสาโรหิตที่ตายไปแล้วจะได้บริโภคทานนั้นหรือไม่พระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ทานนั้นย่อมสำเร็จในที่ควรไม่สำเร็จในที่ไม่ควร ชานุสโสนีพราหมณ์จึงทูลถามขึ้นว่าที่เช่นไรเรียกว่าที่ควรที่เช่นไรเรียกว่าที่ไม่ควรพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารกล่าวเท็จพูดกล่าวส่อเสียดกล่าวคำหยาบ กล่าวเหลวไหลเพ่งเล็งเอาของผู้อื่นปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิดเห็นชอบเป็นชอบ เวลาร่างกายแตกแล้วก็ไปเกิดในนรกสิ่งใดเป็นอาหารของพวกสัตว์นรกผู้นั้นก็เป็นอยู่ด้วยสิ่งนั้น อยู่ในนรกนั้นได้ด้วยสิ่งนั้น ที่อันนี้แหละพราหมณ์เรียกว่าที่อันไม่สมควรคือที่ เป็นที่ไม่สำเร็จแห่งทานดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ พูดหยาบคายพูดเหลวไหลเพ่งเอาได้เพ่งอยากได้ของผู้อื่นคิดปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิด เวลาตายแล้วย่อมไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานสิ่งใดเป็นอาหารของพวกสัตว์เดรัจฉาน ผู้นั้นก็เลี้ยงชีวิตด้วยสิ่งนั้นเกิด อยู่ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานนั้นด้วยสิ่งนั้น อันนี้แหละพราหมณ์เรียกว่าที่ไม่ควร ดูก่อนพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้งดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นจากการกล่าวเท็จกล่าวส่อเสียด กล่าวคำหยาบคายกล่าวคำเหลวไหลไม่เพ่งเล็งอยากได้ต่อของอื่นๆไม่คิดปองร้ายผู้อื่น มีความเห็นถูกต้องตามเป็นจริงถ้าผู้นั้นตายไปแล้วได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก สิ่งใดเป็นอาหารของพวกมนุษย์ผู้นั้นก็ได้เลี้ยงชีพด้วยสิ่งนั้น ได้อยู่ในมนุษย์โลกด้วยสิ่งนั้นอันนี้แหละพราหมณ์เรียกว่าที่ไม่ควร ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้งดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นจากการกล่าวเท็จ กล่าวส่อเสียดกล่าวคำหยาบกล่าวคำเหลวไหลไม่เพ่งเล็งต่อของของต่อของของผู้อื่น ไม่คิดปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นถูกต้องตามเป็นจริงเวลาผู้นั้นตายแล้วขึ้นไปเกิดเป็นเทพยเจ้าในสวรรค์ สิ่งใดเป็นอาหารของพวกเทพยเจ้าผู้นั้นก็ได้เลี้ยงชีพด้วยสิ่งนั้น ได้เป็นอยู่ในสวรรค์นั้นด้วยสิ่งนั้นอันนี้แหละพราหมณ์เรียกว่าที่ไม่ควร ดูก่อนพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารเป็นผู้กล่าวเท็จกล่าวส่อเสียด กล่าวคำหยาบกล่าวคำเหลวไหลโลภอยากได้ของผู้อื่นคิดปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิดเป็นชอบ เมื่อผู้นั้นตายแล้วย่อมเกิดในเปรตวิสัยสิ่งใดเป็นอาหารของพวกเปรตวิสัยผู้นั้นก็ได้เลี้ยงชีพด้วยสิ่งนั้น ได้อยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยสิ่งนั้นอีกอย่างหนึ่งมิตรอำมาตย์ญาติสาโรหิตได้ทำสิ่งใด ได้ส่งสิ่งใดไปให้จากโลกนี้ผู้นั้นก็ได้เลี้ยงชีพด้วยสิ่งนั้น ได้อยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยสิ่งนั้นอันนี้แหละพราหมณ์เรียกว่าที่ควร คือเป็นที่ที่ทานควรสำเร็จผู้ที่เกิดในเปรตวิสัยนี้ย่อมได้รับทานของพวกญาติที่อุทิศให้ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบอย่างนี้แล้วพราหมณ์นั้นจึงได้ทูลถามต่อไปว่าข้าแต่พระโคดมผู้ประเสริฐ ถ้าบุคคลนั้นไม่ได้เกิดในเปรตวิสัยนั้นใครจะได้บริโภคทานนั้น ตรัสตอบว่าพวกญาติสาโรหิตเหล่าอื่นที่ไปเกิดในเปรตวิสัยนั้นจะได้บริโภคทานนั้น ข้าแต่พระโคดมถ้าญาติสาโรหิตเหล่าอื่นก็ไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตวิสัยนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น ดูก่อนพราหมณ์การที่จะว่างจากญาติสาโรหิตโดยไม่มีญาติสาโรหิตไปเกิดในกำเนิดเปรตวิสัยนั้นตลอดกาลนานเช่นนี้ย่อมไม่มี อีกประการหนึ่งส่วนผู้ให้ทานก็ไม่ไร้ผลดังนี้สิ้นเนื้อความในชานุโสนิสูตรเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถาแห่งชานุโสนิสูตรว่าอาหารของสัตว์นรกนั้นได้แก่กรรม ที่ทำให้เกิดในนรกผู้เกิดในนรกได้เลี้ยงชีวิตด้วยกรรมนั้น อาหารของพวกสัตว์เดรัจฉานนั้นมีหญ้าและใบไม้เป็นต้นอาหารของพวกมนุษย์นั้นมีข้าวสุกและขนมสดเป็นต้น อาหารของพวกเทพพยดานั้นมีสุธาโภชเป็นต้นอาหารของพวกเปรตวิสัยนั้น มีน้ำลายและน้ำมูกเป็นต้นอีกอย่างหนึ่งอาหารของพวกเปรตวิสัยนั้นได้แก่สิ่งที่บุคคลที่อยู่ในโลกนี้ส่งไปให้ คือทำบุญอุทิศให้และพวกเปรตวิสัยนั้นเรียกว่าพวกปรทัตตูปชีวี คือพวกเลี้ยงชีพด้วยของที่ผู้อื่นให้ คำที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าฝ่ายผู้ให้ก็ไม่ไร้ผลนั้น คือผู้ที่ให้ทานเพื่ออุทิศให้แก่ผู้ที่ตายไปนั้น ทานที่อุทิศให้นั้นจะสำเร็จแก่ผู้ตายหรือไม่ก็ตาม ผู้ให้ทานนั้นก็ได้รับผลแห่งทานของตนอยู่ตามปกติ แต่พวกพราหมณ์ถือว่าผู้ให้ทานไม่ได้รับผลทานที่ให้ด้วยอาการอย่างนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระพุทธประสงค์จะทรงแก้ความสงสัยของพราหมณ์ข้อนี้ จึงได้ตรัสว่าส่วนผู้ให้ทานก็ไม่ไร้ผลดังนี้ สิ้นเนื้อความในอรรถกถาแห่งชานุสโสนิสูตรเพียงเท่านี้ ตอนธรรมถาธิบายตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในธรรมถาธิบายขยายคำว่าเปรตต่อออกไปอีก โดยพิสดารคือคำว่าเปรตนั้นแปลได้สองอย่างแปลว่าผู้ตายไปแล้วหนึ่งแปลว่าผู้ละไปแล้วหนึ่ง อธิบายว่าผู้ตายไปแล้วนั้นย่อมมีทางไปห้าทางคือทางนรกหนึ่งทางเปรตหนึ่งทางเดรัจฉานหนึ่งทางมนุษย์หนึ่งทางเทพยเจ้าหนึ่ง รวมเป็นห้าทางด้วยกันคือรวมเป็นที่ไปห้าแห่งด้วยกัน ไม่แห่งใดก็แห่งหนึ่งตามสมควรแก่กรรมของตนคือถ้าตนกระทำบาปไว้ก็ได้ไปเกิดในที่ไม่ดี คือนรกเปรตสัตว์เดรัจฉานถ้าตนกระทำความดีคือบุญกุศลไว้ก็ได้เกิดในที่ดี คือมนุษย์และสวรรค์ดังที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงมาแล้วในชานุสโสนิสูตรนั้น ผู้ที่ไปเกิดในนรกก็ดีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีไปเกิดเป็นเทพยเจ้าบนสวรรค์ก็ดี ไม่ได้รับผลแห่งทานที่ญาติมิตรสาโลหิตอุทิศให้ทั้งนั้น พอได้เลี้ยงชีพอยู่ด้วยอาหารตามสถานที่ตนเกิดทั้ง ที่ทั้งสี่นี้เรียกว่าเป็นที่ไม่ควรที่จะได้รับผลแห่งทานทั้งนั้น ส่วนผู้ที่ไปเกิดในกำเนิดเปรตวิสัยจำพวกเดียวเท่านั้นเป็นผู้ที่จะได้รับผลแห่งทาน เพราะจำพวกนั้นเรียกว่าพวกปรปรทัตตูปชีวี คือพวกที่เลี้ยงชีพด้วยของที่ผู้อื่นให้ แต่ขอให้เข้าใจว่าเราต้องมีญาติสาโรหิตคนใดคนหนึ่งไปเกิดอยู่ในเปรตกำเนิดเปรตวิสัยนั้นแน่แท้ คือถ้าญาติมิตรสาโรหิตในชาตินี้ไม่ได้ไปเกิดก็ต้องเป็นญาติมิตรสาโรหิตในชาติก่อน ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งโดยเหตุนี้เมื่อเราทั้งหลายได้ถวายทานแก่พระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลาธิคุณแล้ว ควรเปล่งวาจาขึ้นในเวลากรวดน้ำว่าอิทังโวยาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย หรือจะว่าเป็นคำแปลว่าขอสิ่งนี้จงมีแก่พวกญาติของเรา ขอพวกญาติของเราจงมีความสุขเถิดดังนี้เป็นก็ได้ เพราะเมื่อกล่าวอย่างนี้แล้ว พวกญาติที่ไปเกิดในเปรตวิสัยจึงจะได้อนุโมทนาคือได้เกิดปีติยินดีตาม เมื่อเขาเกิดปีติยินดีตามแล้วเขาจึงจะได้ความสุขพ้นจากความเป็นเปรตเหมือนอย่างพวกญาติพระเจ้าพิมพิสารที่แสดงมาแล้วในกัณฑ์ก่อนโน้น คำว่าเปรตวิสัยนั้นแปลว่าเขตแดนแห่งเปรตหรือแปลว่าพวกเปรตพวกเปรตวิสัยกับพวกปรัตถตูปชีวี เปรตนั่นเอาอ่านไปนะครับ กับพวกปรัตถตูปชีวีเปรตนั่น เป็นแบบนี้ละ เป็นจำพวกเดียวกันมีถ้อยคำในอรรถกถาที่แสดงมาแล้วนั้นเป็นเครื่องยืนยัน คือในอรรถกถาชานุโสนิสูตรดังที่แสดงมาแล้วนั้นว่า ปิติวิสยิกาเอวหิปรัตถปรัตถตูปชีวิโนโหนติ แปลว่าพวกเปรตวิสัยนั่นแหละเป็นพวกปรัตถตูปชีวีเปรตดังนี้ ก็คำว่าเปรตนี้ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์เปตวัตถุมีอยู่ห้าสิบเอ็ดจำพวก ตามอาการที่เป็นไปคือ เขตูปามาเปรต อันได้แก่พระอริยเจ้าผู้ทรงคุณธรรมที่สมควรรับไทยทานของบุคคลทั้งหลาย คล้ายกับเปรตรับส่วนบุญหนึ่งสุกระเปรตที่มีปากดังสุกรเพราะบาปกรรมที่ได้กล่าวคำส่อเสียดยุยงไว้ในชาติก่อนหนึ่ง ปูติมุขะเปรตอันได้แก่เปรตปากเน่าจึงได้กล่าวคำส่อเสียดยุยงและกล่าวคำเท็จไว้ในปางก่อนหนึ่ง ปิทาทีตลิกะเปรตอันได้แก่เปรตตุ๊กตาแป้งของหลานแห่งอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหนึ่ง ติโรกุตเปรต อันได้แก่เปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารหนึ่ง ปัญจ ปุตตะชาธิกะเปรตอันได้แก่เปรตที่กินบุตรตัวเองถึงห้าคนหนึ่งสตปุตตาขาธิกะเปรตอันได้แก่เปรตที่กินบุตรตัวเองถึงเจ็ดคนหนึ่ง โคนาเปรตอันได้แก่เปรตที่มีเท้ามีศีรษะเหมือนโค มีตัวเหมือนมนุษย์ ถูกไฟไหม้อยู่ทั้งกลางวันกลางคืนหนึ่ง มหาเปสการเปรตได้แก่เปรตช่างหูกที่ได้ด่าว่าสมณพราหมณ์ไว้ในชาติปางก่อนหนึ่ง คาลาตยเปรตได้แก่เปรตเปลือยกายหนึ่งนาคเปรตได้แก่เปรตมีรูปร่างเหมือนอย่างนาคหนึ่ง ปุรคเปรตได้แก่เปรตมีรูปร่างเหมือนอย่างงูหนึ่ง สังสารโมจกเปรตได้แก่เปรตที่ได้รับส่วนบุญจากพระสารีบุตรหนึ่ง มาตุเปติเปรตได้แก่เปรตที่เคยเป็นมารดาของพระสารีบุตรในชาติก่อนหนึ่ง มัตตาเปติเปรตได้แก่เปรตที่เมาหนึ่งนันทาเปรตได้แก่เปรตนางนันทาหนึ่ง มัทธกุณดลิเปรตได้แก่เปรตมัทธกุณดลิหนึ่งกันหะเปรตได้แก่เปรตดำหนึ่งธนปาลเปรตได้แก่เปรตรักษาทรัพย์หนึ่งจุลเศรษฐีเปรตได้แก่เปรตเศรษฐีน้อยหนึ่ง อุตรมาตุเปรตได้แก่เปรตมารดาอุตรมานพหนึ่งสุตเปรตได้แก่เปรตเส้นได้หนึ่ง กานะมุนดเปรตได้แก่เปรตที่มีอยู่ในที่ใกล้สระชื่อว่า กันดะมุนดะสะในป่าหิมพานต์หนึ่ง อุปลีเปรตได้แก่ เปรตนางอุปลีหนึ่ง อภิชา อภิชมานเปรตได้แก่เปรตที่เดินหลังน้ำได้หนึ่ง สานุวาสิเถระเปรตได้แก่เปรตที่เป็นศิษย์ของพระสานุวาสิเถระเจ้าหนึ่ง รัฐการีเปรตได้แก่เปรตช่างรถหนึ่งพุทธเปรตได้แก่เปรตข้าวรีบหนึ่งกุมารเปรตได้แก่เปรตกุมารหนึ่งเสรินีเปรตได้แก่เปรตชาวเมืองเสรินีหนึ่ง มิคารุทธเปรตได้แก่เปรตพรานเนื้อหนึ่งทุติยมิคารุทธเปรตได้แก่เปรตพรานเนื้อ ต้นต้นพรานเนื้อตนได้แก่เปรตพรานเนื้อตนคำรบสองหนึ่ง กุตาวินิชยกะเปรตได้แก่เปรตผู้ตัดสินความโกงหนึ่งธาตุวิวรรณเปรตได้แก่เปรตกินของเน่าของเหม็นหนึ่งอัมพสักกระเปรตได้แก่เปรตลิชวีชื่อว่าอัมพสักขะหนึ่ง เสรีสกเปรตได้แก่เปรตเมืองเสรีหนึ่งนันทิกาเปรตได้แก่เปรตนันทิกาหนึ่ง เรวติเปรตได้แก่เปรตนางเรวตีหนึ่งอัจจุเปรตได้แก่เปรตไร่อ้อยหนึ่ง กุมารเปรตได้แก่เปรตพระราชกุมารหนึ่งราชปุตตเปรตได้แก่เปรตพระราชบุตรหนึ่ง คูถาขาทกเปรตได้แก่เปรตกินคูดหนึ่งทุติยคูถาขาทกเปรตได้แก่เปรตกินคูดตนที่สองหนึ่ง คณะเปรตได้แก่เปรตคณะหนึ่งปาตลิปุตตเปรตได้แก่เปรตปาตลิบุตรหนึ่งอัมพวะนะเปรตได้แก่เปรตสวนมะม่วงหนึ่ง อัคครุขะเปรตได้แก่เปรตต้นกลางหนึ่งโภคะสังหารเปรตได้แก่เปรตที่รวบรวมทรัพย์หนึ่ง เศรษฐีปุตตเปรตได้แก่เปรตบุตรเศรษฐีหนึ่ง อาสัตถิกูตะสหัสเปรตได้แก่เปรตที่มีก้อนหินตกลงถูกศีรษะวันละหกหมื่นก้อน รวมเป็นเปรตห้าสิบเอ็ดจำพวกด้วยกันดังนี้เปรตเหล่านี้จำพวกไหนได้ทำบาปกรรมไว้อย่างไรแล้วเสวยบาปกรรมอย่างไรนั้น มีปรากฏแจ้งอยู่ในคัมภีร์เปตวัตถุเทศนาแล้วพร้อมทั้งบาลีและตถกถานี้ที่ปัญญาภิกษุได้ ยวัตรจนาไว้แล้วนั้นเพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายผู้ยาก ผู้อยากทราบเรื่องโดยพิสดารจงสดับฟังจากคัมภีร์เปตวัตถุเทศนานั้นเถิด ส่วนในพระธรรมเทศนาการนี้ของงดไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้